หนูต้องพูดดังๆนะเวลาแบบปฏิบัติงานจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะกดได้เลย
นี่คือ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเสียบนะ เดี๋ยวรอคำสั่งจากคนคุมก่อน
กดสอง
กด 1แล้ว
Begin testing ก็กด2เลย
อันนี้กด no ก็
ไม่ต้อง clean out เพราะว่า
ต้องคีย์เอา
มันยังไม่แจ้งมาว่ามันสกปรกว่า76ครับ ตัวนี้จะเซตที่ diameter ไว้ที่ 76
อันนี้มันเป็นบางเครื่องก็ต้องทุกเครื่องครับ
ส่วนใหญ่ enter เลยครับ ที่พี่ใช้มาน่ะ ส่วนใหญ่ก็จะ หมายถึงตัวเลขใช่ไหม
ครับ76
ถ้าเท่าที่พี่ใช้มาคือ776หมดเลย ที่เครื่องเขาเซตให้ใส่ตัวเนี้ยเนี่ย
อืม
เนื่องจากเป็นระยะทางเดินของแสงของตัวเซ็นเซอร์อะไรอย่างเงี้ยที่เขากำหนดไว้
อืม
2024
สงครามงามเวอร์
enter sensor out of stack yes
อืม
yes มันอยู่ข้างนอกอยู่แล้วตอนนี้ ทีนี้ก็
ระหว่างรถกับวิวอันไหนใหญ่กว่ากัน
ทีนี้ ตรงเนี้ยหนูต้องสั่งเพื่อนแล้วว่าอ้าวแหย่เข้าไปได้เลย
อ๋อแหย่เข้าไปได้เลยครับ
แล้วก็เราก็กด enter
หน้างานนี้ต้องตะโกนดังๆนะไม่ได้ยิน
<laughs> enter
คือเราเพื่อนแหย่เข้าไปแล้วเราค่อยกด enter หรือว่าเรากด
ใช่
enter ก่อน
เราบอกให้เพื่อนแหย่ปุ๊บเพื่อนแหย่เสร็จเรากด enter แล้วก็กด enter ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะทีเนี้ยจะเตรียม test ละ ขึ้นอย่างเงี้ยคือพร้อมที่จะเหยียบหนูก็ตะโกนสั่งคนที่
ครั้งที่หนึ่งครับ
test ครั้งที่หนึ่ง เหยียบ test ครั้งที่หนึ่ง
เทค
<laughs> ครั้งที่หนึ่ง เดี๋ยวก็รอสัก
นี่เอาตัวล็อกมันเข้าไปด้วยเหรอ
3วิ 4วิ ก็กด next test ก็คือ F4 มันจะเป็นการ test ครั้งที่สอง
ได้จะขอแค่เซ็นเซอร์ท่อเข้าไป
เดี๋ยวรอให้ตัวนี้มันหายไปแล้วถึงจะสั่ง
ได้
คนเหยียบอีกทีนึงว่าให้เหยียบครั้งที่สอง
อืม
แต่ว่าที่มีตัวล็อกเพราะว่า
เหยียบครั้งที่สองครับ
ครับ
ห่างกันไหม
เหตุผลที่มีตัวล็อกเพราะว่าเวลาเหยียบบางคันมันมีแรงดันออกมาพอดันออกมาปุ๊บ
ถ้ามัน
ทีนี้ก็กด F4
ได้
F4
F4 เพื่อที่จะดูผลดูค่าผลของมัน Enter อีกทีนึงครับ เดี๋ยวเพิ่ง remove ก็คือสั่งเพื่อนให้เอาออก
เอาออกครับ
<laughs> เอ็นดูเอาออกครับ <laughs> กด enter
เออ อืม
enter ไปเลย ทีนี้ก็มาดูค่าว่า test ครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองห่างกันร้อยละ 5หรือเปล่า
อืมค่ะร้อยละ5อ๋อถ้า
เราต้องมาคิดคำนวณอีกใช่ไหม ดูคร่าวๆเอาก็ได้
อ๋อค่าเฉลี่ย
ถ้ามันใกล้คือถ้ามันห่างกันมากเลยแบบ10ไป25อย่างเงี้ยอันเนี้ย test ใหม่แต่ถ้า
อืม
มันใกล้เคียงขนาดเนี้ยคือไม่จำเป็นต้อง test ใหม่ก็ได้เราก็กด
อืม
F5 เพื่อที่จะปริ้นผล
ทิ้งผล
ไม่ต้อง save no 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 ไม่ต้อง save ครับ
no no
print yes ดิ
ทิ้งอ๋อ
<laughs> เราจะ no
no no no
อย่างเดียวเลย เนี่ยเครื่องมันก็จะออกมา ผ่านหรือไม่ผ่าน
อ๋อ ถ้าแบบว่าไม่ผ่านเราก็จะเอาตัวนี้แนบกับเอกสารให้เขาไปแก้ใช่ไหมครับ
อาจารย์แปลว่า ใช่ครับ ก็จะมีการเขียนเขาเรียกถ้าเป็นการบังคับใช้กฎหมายจริงๆก็คือการเขียนออกคำสั่งเลยมันจะมีผลกับทางกฎหมาย อ่ะดึงออกมา ดึง มาแค่นั้นแหละไปเลย
Printer again ไม่ต้องใช่ไหมครับ
ไม่ต้องครับ ตัวนี้เท่าไหร่
เดี๋ยว
ก็ผ่านตัวนี้ ง่ายๆ
มี
ไอ้ที่ยากเนี่ยอันนู้น
reprint
ยาก